สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็นการทำนายดวงนะครับของคนที่เกิดวันจันทร์เนาะให้ผลในช่วงเดือน มีนาคมนะครับปี 2565 นะครับเป็นการทำนายดวงของความรักนะครับ โดยคลิปนี้นะครับเป็นการทำนายโดยกว้างนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งเนาะก็อันไหนที่ไม่ดีไม่ตรงไม่ใช่ก็ไม่ต้องรับไปนะครับ อันไหนที่มีความรู้สึกว่า มีแนวโน้มว่า ฟังแล้วสบายใจหรือว่ามีความรู้สึกว่าใช่ก็รับไปได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่ต้องการไม่สะดวกในการดูดวงกับโดเนาะขอให้ดูดวงกับผู้พยากรณ์ที่ท่านไว้ใจนะครับ ก็ อันนี้เป็นครั้งแรกนะครับของการดู ดวงที่เป็นแยกของความรักให้ต่างหากนะครับสำหรับคนที่เกิดทั้ง 7 วันนะครับ เพราะฉะนั้นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคนที่เข้าติดตามแล้วก็เข้ามาดูเข้ามารับชมนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะครับ ต้องขออนุญาตสับไพ่ เปิดให้ก่อนนะเพราะเนื่องจากว่า ก่อนที่จะอัดตัวคลิปนะครับในการดูนะครับ เนื่องจากว่าจะใช้เวลานานสักนิดหนึ่งนะครับ แต่ก็เห็นแล้วล่ะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เนาะแต่ว่าที่โดจะสับเพิ่มให้เป็นของ Oracle นะครับ โอเค ในช่วงต้นเดือนนะครับ มันเหมือนกับว่า ก่อนหน้านี้คุณน่าจะมีปัญหาในเรื่องของ อะไรบางอย่างกันมาเนาะมันเหมือนกับว่า passion มันลดลง ต้องบอกแบบนี้เลยครับ passion ลดลงมาตั้งแต่ต้นเดือนหรือก่อนหน้านี้มาแล้วเนาะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะ คือมันค่อนข้างหนักเหมือนกัน เพราะว่า 1 คู่ของคุณอาจจะไม่ได้มีการ take action หรืออาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างกันมาก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งโดก็เห็นแล้วล่ะ แต่จริงๆอ่ะเขาก็พยายามหยิบยื่นไมตรีอะไรให้กับคุณนะ มันมีในเรื่องของ9เหรียญขึ้นมา ซึ่งบางทีมันอาจจะมีในเรื่องของให้ของขวัญให้ ความเชื่อมั่นความเชื่อใจอะไรบางอย่างกลับมา แล้วมันเหมือนกับว่าช่วงนี้เขาก็มีเสน่ห์เนาะ แต่ด้วยความที่ว่าเขาอาจจะไปโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินด้วย ซึ่งมันทำให้เขาค่อนข้างหนัก แต่ถามว่าเขาก็ไม่ได้ลืมคุณนะ นะครับ มันก็จะมีการพูดคุยอยู่เป็นระยะระยะแล้วครับ อันนี้ต้องบอกก่อนนะ มัน ดูให้คนมีคู่ก่อนนะ ทั้งผูกมัดและไม่ผูกมัดชัดเจนไม่ชัดเจนนะครับ แต่คุยกันมาอย่างน้อย 3-6 เดือนขึ้นไปเนี่ย อันเนี้ยหรือแบบมีคู่กรณีและเพิ่งมีคู่กรณีอะไรกันมาเนี่ย ก็โอเค มาดูกันตรงนี้ก่อนเนาะ มาเริ่มกันตรงนี้ก่อนนะครับ โดเห็นนะครับในเรื่องของ อย่างที่โดบอกเนาะต้นเดือนอ่ะมันมีการพูดคุยกันดี คืออาจจะเป็นตัวเราเองด้วยที่บางทีเราอาจจะ มีความรู้สึกว่า passion บางอย่างมันลดลง ซึ่งมันอาจจะมีปัญหากันมาก่อนหน้านี้เนาะแต่ถามว่าการพูดคุยกันมันไม่ได้ห่างไปไหนนะครับ มันยังมีในเรื่องของการ เขาเรียกว่าอะไร การให้การรับที่เท่าเทียม ซึ่ง ด้วยความที่ว่ามันเกิดปัญหามาอย่างนี้ครับ คุณน่าจะไปรู้อะไรบางอย่างมาตัวตนของคุณอาจจะไปรู้อะไรบางอย่างมา แล้วแต่ถามว่า คุณใจเย็นน่ะคุณจะไม่ตัดสินเขาไปด้วยเหตุที่ว่า เพื่อนมาบอกที คนรู้จักมาบอกทีไปเห็นตรงนั้นทีไปเห็นตรงนี้ทีซึ่งคุณก็ไม่ได้เอามาตัดสินใจสักทีเดียว แต่เขาก็ยังเด็ดขาดว่าเขาอยู่กับคุณ แล้วมันเหมือนกับว่า มันก็จะมีการพูดคุยกันได้อะครับในระดับหนึ่ง แล้ว สิ่งหนึ่งที่โดเห็นคือมันเหมือนกับว่ายิ่งคุณใจเย็นนะเขาก็จะยิ่ง โอเครอคอยว่าวันหนึ่งอะเดี๋ยวก็คงกลับมา เดี๋ยวขอดูจังหวะก่อนว่าเข้ามาเกิดเขาเข้ามาจังหวะอะไรเงี้ยมันก็จะมี อะไรบางอย่างเหมือนกันนะ อาจจะมีหนึ่งในเรื่องของ เขาก็รู้แหละความสัมพันธ์บางอย่างมันก็ไม่ปกติเนาะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ หรือในอีกกรณีหนึ่งเขาก็อาจจะไปโฟกัสในเรื่องของงานงานเขาก็เยอะความรับผิดชอบอะไรเขาก็ต้องเยอะและแถมบางทีเขาอาจจะไม่ได้แค่ดูแลคุณอย่างเดียวเขาอาจจะต้องดูแลอย่างอื่น นะครับแล้วมันมีในบางอย่างที่บางทีถ้าเกิดว่ายิ่งแต่ถ้าความสัมพันธ์หรือบางทีคุณไม่ได้ take action อะไรไปหาเขาอะมันมีความห่างเกิดขึ้นได้เหมือนกันในช่วงปลายเดือนนะครับซึ่งอันนี้ก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นเนาะ ทีนี้มาดูฝั่งเขาว่าเป็นยังไง ฝั่งเขาเนี่ยก็ต้องบอกว่า มันมี ที่เห็นก่อนเนาะ มันเหมือนกับว่าด้วยความที่ ถ้าเกิดว่าคนนี้เป็นคู่ของคนวันจันทร์นะเขาอาจจะมีในเรื่องของการตั้งครรภ์มีบุตรหรือในอีกกรณีหนึ่งเขามีความรู้สึกว่าเขาไม่อยู่ติดกับที่เลย ไปเรื่อยๆยิ่งบางคนแบบว่าออนไลน์เนาะบางทีก็อาจจะแบบสนใจอย่างอื่นมากกว่าคนวันจันทร์อีกนะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาถามว่า เขาคนวันจันทร์รู้สึกไหมรู้สึกครับมันก็อาจจะเป็นตัวแปรหนึ่งที่ทำให้ passion มันลดลงทีเนี้ยพอเกิดแบบนี้ปั๊บสิ่งที่ตามมาคืออะไรครับ อยากหันหลังแล้วนะ มันมีความอยากหันหลังขึ้นมาซึ่งต้นสัปดาห์ก็บอกตรงๆว่าอยากให้ใจเย็นๆนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุยกันไม่ลงตัวหรือไม่รู้เรื่องพังได้ตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะครับ คือต้นเดือนก็มีเรื่องให้เครียดกันแล้วอะ แต่พอหลังจากนั้นประมาณ กลางเดือนนะครับคือดูจากทั้งสองฝั่งนะสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันเหมือนกับว่า อ่ะโอเคเดี๋ยวมีการง้อ คืออาจจะด้วยฝั่งใดฝั่งหนึ่งมันใจร้อนมากเนาะ แต่มันไม่ง้อแน่นอน และคิดว่าน่าจะมาจากฝั่งเขา แต่เหมือน พอเหมือน คุยกันไปสักระยะหนึ่งมันมีความรู้สึกว่า ง้อเหรอ แต่คนวันจันทร์อ่ะจะเริ่มมีกำแพง <laughs> มันก็ซึ่งทำให้เขารู้สึกว่า เฮ้ย คุณ ฉันง้อขนาดนี้แล้วคุณยังอันนี้อีกเหรอ อะไรอย่างเงี้ย ก็แอบเอาแต่ใจนิดนึงเนาะ อาจจะด้วยอดีต แล้วบางทีมันมีในเรื่องของ เรื่องเก่าๆเข้ามาด้วยนะ ที่โดเห็นนะ มันมีในเรื่องของเรื่องเก่าๆที่บางทีอาจจะขุดขึ้นมา อาจจะบางที มันไม่ได้เชื่อใจกัน เชื่อใจกัน 100% เต็ม นะครับ ในอีกกรณีหนึ่งก็ต้องบอกว่า โอเคเดี๋ยว เอาไม่เป็นไร เดี๋ยวรู้ว่าไม่ค่อยมีเวลาให้ รู้ว่าไม่ค่อยมีเวลาให้ ก็เลยเอาของมาให้แทน เป็นเหมือนของขวัญแทนเวลา ซึ่ง จริงๆอ่ะมันเหมือนกับว่ามันจะมีการ มันไม่เชิงการเริ่มต้นใหม่นะครับ มันเหมือนกับว่ากลับมาสดใสอ่ะ ทำให้ความรักมันกลับมาสดใสกันได้ อันนี้คือไพ่บทสรุปนะ เพราะว่ามันมีการให้ของจริงๆครับ เพราะมันเหมือนกับว่าด้วยความที่บางทีอ่ะเขาอาจจะ ไปสนใจอะไรบางอย่างเนาะ หรือในบางคู่นะ ช่วงปลายเดือนอาจจะได้เห็นเลยครับว่ามันมีความสัมพันธ์ที่มันไม่ปกติจริงๆ เพราะว่าถ้าภาษากันนะ สำหรับฝั่งเขานะ เป็นยังไงบ้าง <coughs> มันเหมือนกับว่าเขามีอะไรที่ต้องทำค่อนข้างเยอะในช่วงนี้ครับ แต่ถามว่า ภาระความผูกพันอะไรบางอย่างอ่ะ เขาก็อยาก เขาด้วยความที่ภาระเขาก็เยอะ อาจจะมีอะไรหลายๆอย่างที่เขาต้องจัดการ แต่ถามว่าเขาจะ take action มันบทจะมาเนี่ยเขามาเร็วมากเลย แต่พอถึงเวลาปั๊บ คุณน่าจะได้เห็นอะไรบางอย่างในช่วงกลางสัปดาห์ เช่น 1 เขาอาจจะมาบอกคุณทีหลังว่า ต้องไปทำงานไกล หรือบางทีอยากโฟกัสอนาคตอะไรร่วมกันบ้างละ ในอีกกรณีหนึ่งก็ต้องบอกว่า เขาน่าจะเจออีกความสัมพันธ์หนึ่ง ที่แทรกเข้ามาได้เหมือนกัน ซึ่งอันนี้โดก็ ไม่มั่นใจนะว่าเขาจะยังไง แต่เหมือนฝั่งคุณนะค่อนข้างจะมีในเรื่องของ The Fool คือถ้าคุณรู้ว่าโอเค เราอาจจะไม่ได้ไปต่อแล้วอะไรเงี้ย คุณก็อาจจะตัดจบในช่วงปลายเดือน แต่ ปลายเดือนมันมีนี่มาด้วยนะครับ คิดว่าไม่น่าจะต่างคนต่างไปกันซะทีเดียวหรอก มันอาจจะมีการปรับความเข้าใจแหละ แต่เหมือนกับว่าฝั่งคนวันจันทร์อาจจะถอดใจไปแล้ว ถอดใจในที่นี้คือ บางทีอาจจะแบบถ้าโฟกัสกับคุณเรื่องคุณมากเกินไปอะไรเงี้ย ก็มีความรู้สึกว่า งั้นฉันไปทำอย่างอื่นแทนละ แต่จริงๆไม่ใช่ว่าไม่รักกันนะ มันมีขึ้นมานะครับ ในอีกกรณีหนึ่งคือคุณอาจจะวางแผนอะไรไปทำอะไรร่วมกันในช่วงปลายเดือน ต้องบอกแบบนี้เลยครับ เพราะว่าเหมือนกับว่าต่างฝ่ายต่างรอซึ่งกันและกัน อีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่าขอเคลียร์ตรงนี้ให้เสร็จก่อนนะ แล้วค่อยกลับมาสนใจคุณนะ แล้วท้ายที่สุด finally แล้วเนี่ย มันก็มีในเรื่องของ ร่วมกันมาจริงๆ ทั้งสองฝั่งนะ แล้วมันเหมือนกลับมาสดใสอ่ะ มันเหมือนมันเป็นช่วงของการกลับมาเติมโปรกัน ในช่วงแรกๆที่ช่วงคบกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ปัญหามันเกิดจากอะไร จริงๆอ่ะช่วงต้นเดือนอ่ะโดอยากให้ระวังนิดนึง เพราะมันเหมือนในช่วงอารมณ์คุณอะไรเงี้ยอาจจะไม่ค่อย smooth เท่าที่ควร แต่ช่วงกลางเดือนอ่ะมันอาจจะมีความเอาแต่ใจ แบบว่าฉันต้องแบบต้องได้ต้องนี่นะ แต่ ถามว่าเขาก็ยอมคุณนะ เอาจริงๆสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะ แฟนคุณค่อนข้างยอมคุณนะครับในช่วงกลางเดือน แล้วมันมีเรื่องของการให้ของด้วย Seven of Pentacles ความคาดหวัง อย่างที่โดบอกเนาะ มันมีในเรื่องของความคาดหวังเกิดขึ้น คาดหวังว่าแฟนจะกลับมาทำให้ดีอย่างเดิม หรือตัวแฟนของชาววันจันทร์เนี่ย อาจจะคาดหวังว่าชาววันจันทร์น่าจะปรับอะไรบางอย่างให้เขาได้ดีขึ้นกว่าเดิม แล้วมันมีในเรื่องของแบบ ถ้าเป็นวันสำคัญของกันและกันน่ะ อยากให้มาอยู่ด้วยกัน และอีกกรณีหนึ่งโดก็มองว่า มันมีความท้อเนาะ แอบท้อเหมือนกันในบางช่วงที่บางทีแฟนอาจจะห่างไป ไม่ว่าจะห่างไปเพราะงาน หรือห่างไปเพราะ มีอะไรบางอย่างแทรกเข้ามา ซึ่งอันเนี้ย มันอาจจะเป็นความท้อทั้งสองฝ่าย โดไม่ให้น้ำหนักแล้วกันเนาะว่าฝั่งใดฝั่งหนึ่ง แต่บทสรุปอะโดก็ยังขึ้นอยู่กับบทสรุปว่า มันมีผลลัพธ์อะไรบางอย่างที่มันเกิดขึ้นแล้วมันสวยงาม โดก็เลยมองว่าคิดว่าปลายเดือนเนี้ยโดยรวมอะคือไม่แย่ ถ้าดีสุดคือ 70 แย่สุดอาจจะ 30% ซึ่ง ไม่อยากให้เป็น 30% นั้นนะครับ มันเหมือนกับว่าอยากให้มันเหมือนกับจริงๆมันพยายามอยู่ด้วยกันแล้วมีการพูดคุยกันเยอะเหมือนกันพอสมควร คือตั้งแต่กลางเดือนจนถึงปลายเดือนอะมีการพูดคุยมีการอะไรกันค่อนข้างเยอะ ทั้งที่บางทีอะฝั่งคนวันจันทร์อะอาจจะถอดใจไปอะไรไปแล้วบ้างนะ คือถอดใจในที่นี้คือมันเหมือนแบ่งไว้สองใจอะครับ คนวันจันทร์อาจจะแบ่งไว้สองใจว่า แฟนทำให้เขาเนี่ย ก็ไม่อยากคาดหวัง ความคาดหวังบางอย่างมันลดลง มันลดลงอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งเขาน่าจะเห็นอะไรบางอย่าง แล้วเขาจับสังเกตอะไรบางอย่าง เขาก็จะเริ่มกลับมาแล้ว ถ้าเขาเป็นนักล่าด้วยนะ บางทีมันก็จะมีจริงๆนะครับ มันเหมือนกับว่ากลับเข้ามา ต้องกับคุณให้ได้อะไรอย่างเงี้ย มีการปกปิดปิดบังอะไรไหม โดว่ายังมีอยู่ โดว่ายังมีอยู่ในบางคู่นะ ซึ่งอันนี้เราก็ มันอยู่ที่ตัวคุณแล้วล่ะว่าคุณจะตัดสินใจกลับมาพูดคุยกันเนี่ยมันจะกลับมาในทรงไหน เพราะจริงๆอ่ะลึกๆแล้วอ่ะเขาก็มีความวิตกกังวลนะ ในขณะที่ไม่ว่าเขาจะไปโฟกัสในเรื่องอะไรก็อยู่ก็ตามบางทีมันมีในเรื่องของการเงินเขาด้วยนะครับที่บางทีเขาต้องไป make money หรือบางทีเขาต้องไปดูแล คุณพ่อคุณแม่หรือคนที่เป็นครอบครัวฝั่งเขาอะเนาะ แต่มันเหมือนกับว่าเขา จะคงสถานภาพไว้ เขาคงสถานภาพไว้ก็จริงครับแต่ช่วงปลายมันจะฟื้นจริงๆอ่ะอาจจะเป็นช่วงกลางเดือนจนถึงปลายเดือนไปแล้วอย่างที่เราบอก อาจจะมีเวลากลับมาให้กันกลับมาหวานกันเหมือนตอนจีบกันใหม่ๆ ทีนี้คนโสดเนี่ย เอาโสดสนิทก่อนนะ โสดสนิทเนี่ยก็ต้องบอกว่า มันเหมือนกับว่า คุณคุยก็ได้คุณไม่คุยก็ได้ คุณอยู่ได้หมดเลยครับคุณไม่ซีเรียส คือไม่ว่าใครจะเข้ามาในช่วงต้นเดือนนะ บางทีอ่ะ คนที่เข้ามาบางทีอ่ะรักจริงหวังแต่งก็มีแบบพร้อมยกระดับความสัมพันธ์เลยก็มีแต่ถามว่าจะคุยก็ได้ ไม่คุยก็ได้ คนวันจันทร์จะไปทรงนี้เลยครับตั้งแต่ต้นเดือนเลย แล้วถามว่าสิ่งที่ต่อมาคืออะไรครับ คิดว่าคุณน่าจะไป take action อะไรเหมือนกับคน มีคู่ ซึ่งไป take action อีกทีหนึ่งน่าจะเป็นช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนไปแล้ว คนเข้ามาอยากให้ระวังคนที่ คนที่ น่าจะเป็นคน ที่เกิดช่วงวันจันทร์ด้วยกันหรือวันอังคารนะประมาณนั้นนะ หรือคนที่อยู่ทางไกลหรือคนที่คุณพยายามสื่อสารทางออนไลน์อยากให้ระวังเขานิดนึง เหมือนเขาบางทีเขาไม่ปล่อยอะไรบางคนด้วยหรือเปล่า ถ้าตามราศีเนาะ อยากให้ระวังคนที่ ไม่เชิงระวังอะแต่เหมือนกับว่าอยากให้สังเกตคนที่เข้ามาเป็นชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะ 1เขาอาจจะมีอะไรที่ไม่ได้บอกเราทั้งหมด 2มันอาจจะมีในเรื่องของ ที่โดเห็นมันเหมือนกับว่าเขาอาจจะมีพันธะอะไรบางอย่างที่บางทีบางคนอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเนาะ เข้ามาจีบคุณหรือบางทีอาจจะมา take action อะไรกับคุณบางอย่าง ชาวธาตุดินอีกเหมือนกันครับ เช้าถึงเย็นถึงเลยนะ มี แบบบางทีมาเปย์ด้วย แต่เปย์เนี่ย ความสม่ำเสมอมันมีหรือเปล่าก็ต้องดูดีๆเนาะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูหรือชาววันอังคารสิ่งหนึ่งที่อยากให้ระวังนิดนึงคือมันเหมือนกับว่า อยากให้ระวังเรื่องการปะทะกันบางทีความเห็นไม่ตรงกันแบบ จีบไม่จีบคุยกันไม่รู้เรื่องตั้งแต่ต้นเดือนหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือบางทีเขายังไม่เคลียร์กับอะไรบางมา หมาดๆแล้วมันเหมือนกับว่าอาจจะมีการทะเลาะกันอะไรเงี้ยอยากให้ระวังนิดนึง มันมีการเจ็บเนื้อเจ็บตัวได้นะครับถึงเนื้อถึงตัวได้ ชาวธาตุลมมีไหม ไม่มี คือแต่ส่วนใหญ่ที่เห็นอาจจะเป็นชาวธาตุไฟ ชาวธาตุไฟอ่ะส่วนใหญ่มันเหมือนกับว่าเขาอ่ะค่อนข้าง ทำงานเยอะ แต่เขาจะแบบเขาจะไม่ปล่อยคุณเลยนะ ใช่เหมือนเขาจะไม่ค่อยปล่อยคุณเลยทั้งๆที่ความจริงงานเขาก็เยอะ เงินเขาก็ต้องทำอะไรเงี้ยการงานการเงินเขาก็ต้องทำทีนี้มาดูไพ่ พอบอกว่า ทีนี้ปัญหาแล้วเนาะเขาก็แก้ไขเนาะเปิดออกมาแล้วก็คือ7เหรียญ7เหรียญเนี่ยสำหรับคนโสดเนี่ยก็ต้องบอกว่า ดูนานๆเนาะ มันอาจจะมีบางทีที่แบบ คุณอาจจะยังไม่ได้คาดหวังกับคนที่เข้ามาซึ่งถามว่าดีไหมดีครับ ดูนานๆอาจจะช้าหน่อยอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ถ้าเขา เกิดตกลงปรงใจคบกันไปแล้วแล้วบางทีมาโป๊ะแตกอะไรบางอย่างทีหลังมันก็ไม่ดีเนาะ หรือบางที เปย์ก็จริงอะ เปย์ก็จริงแต่ไม่สม่ำเสมอมันก็ต้องมีน่าจะมีอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกไม่ชอบมาพากลหรือเปล่า แล้วโดมีความรู้สึกว่าเดือนนี้ ชาววันจันทร์จะไม่ค่อยอยากเอารัดเอาเปรียบอะไรใคร แล้วเหมือนสภาพจิตใจบางคนนะก็ไม่พร้อมด้วยนะสำหรับคนโสดอ่ะ ก็ต้องบอกแบบนี้เลยนะครับทีนี้ไพ่ออราเคิลอยากบอกอะไรนะครับสำหรับคนที่เกิดวัน จันทร์ นะครับ คือเพิ่งอ่านแรกๆเนาะอาจจะ เครื่อง สตาร์ทติดช้านิดนึง <laughs> นะครับ โอ้ เหมือนกับโอ้ potential gateway รับความเสมอต้นเสมอปลายเขาได้หรือเปล่า Inner truth Bountiful Harvest อย่างแรกเนาะ อ่ะ ใบแรกก่อน potential gateway โดยมีความรู้สึกว่าอย่างแรกคือคุณอาจจะ เข้าใจว่าคนที่คุณคบอยู่หรือคุณคุยอยู่อะไรเงี้ย อาจจะมีความสัมพันธ์ที่มันไม่ปกติมากๆ ก็ต้องบอกแบบนี้เลยว่า รับทางไหนได้ไปทางนั้นนะ แต่ส่วนใหญ่ที่โดเห็นมันเหมือนกับว่าคุณอาจจะถอดใจว่าถ้าไปไม่ไปต่อ แต่เขาก็ยัง ก็ต้องดูดีๆว่า เขาอะอยากไปต่อกับเรา แล้วถ้าเราแบบจะย้อนกลับเข้ามาหาเขา หรือบางทีอาจจะปลดปล่อยอะไรให้เวลาซึ่งกันและกันอะไรเงี้ย ผลลัพธ์ที่ได้ตามมา หรือบางทีแม้กระทั่งการที่เขามาเปย์เราอะไรอย่างเงี้ยทุกครั้งบ่อยครั้งอะไรเงี้ย มันคุ้มกันหรือเปล่า กับสิ่งที่ บางคนหวังที่จะอยู่กับคุณในระยะยาว บางคนเขาก็ไม่ได้คิดที่จะหวังกับคุณในระยะยาวอ่ะ แค่นั้นเลยครับ คนโสดก็ต้องบอกว่า ดูดีๆเนาะ เพราะบางทีถ้าเราตัดสินใจไปแล้วเราต้องยอมรับให้ได้นะ ไม่ว่า ผลที่ตามมาจะเป็นอย่างไรสำหรับคนที่โสดแล้วมีคนเข้ามาจีบคุณ ถ้าจะไปต่อในความสัมพันธ์ ความเสมอต้นเสมอปลายเขามีไหม มีให้คุณหรือเปล่าอะไรเงี้ย บางทีถ้าไม่มีเนี่ย เราก็ลังเลละ หรืออยากคุยไปก่อนก็ไม่เป็นไร แต่แนะนำว่าไม่ต้องรีบจะดีที่สุด Inner Truth คุณมีเป้าหมายอยู่แล้ว บางคนมีสเปคด้วย ถ้าคนที่เข้ามาเขาไม่ตรงสเปค อันนี้คนโสดกันนะ ถ้าคนที่เข้ามาเขาไม่ตรงสเปคคุณแต่แรกอ่ะ คุณจะไปต่อไหม คุณอยากได้คนตรงสเปคคุณ หรือคนที่สามารถแบบเอาภาษาชาวบ้านศีลเสมอกับคุณ ทัศนคติเหมือนกัน เวเหมือนกัน ความชอบเหมือนกัน ทำอะไรไทป์เหมือนกันอ่ะ คุณเลือกได้เลย แต่คุณจะเลือกทางไหนที่มันโอเคที่สุด คนแบบไหนที่คุณจะเลือกเข้ามาแล้ว คุณจะสังเกตเขายังไง คุณจะมีวิธีการยังไง พิสูจน์อะไรยังไง คุณเลือกได้เลยครับ คุณพร้อม คุณพร้อมในที่นี้หมายถึงว่า คุณพร้อมที่จะพิสูจน์ ถึงคุณจะไม่พร้อมในการพัฒนาอะไรกับใครก็ตาม แต่ถ้าอยากเข้ามาได้ อย่ามาพิสูจน์กัน แล้วเปิดใจ แล้วรับฟังหัวใจตัวเองให้ดีที่สุดนะครับ รับฟังหัวใจตัวเองเยอะๆ ว่า ถ้ารู้ว่าความสัมพันธ์ไม่ปกติอะแต่คุณอยากได้คนความสัมพันธ์ไม่ปกติมันก็ คุ้มกันไหมกับที่ เราจะไปเราจะเลือกคนเวนี้อะไรเงี้ย ก็ลองดูเนาะ Bountiful Harvest อย่างแรกก่อนเนาะ อยากให้คุณเข้าใจธรรมชาติของผู้ที่คุณไปดิว หรือคนที่คุณ กำลังดิวอยู่หรือบางทีแม้กระทั่งคนโสดด้วยนะ มันมีคนเข้ามาก็จริงแหละแต่คุณต้องเข้าใจธรรมชาติก่อนนะว่าถ้าเขาโสดจริง เขามีสิทธิ์ที่จะมีตัวเลือกหรือแม้กระทั่งตัวคุณเองก็มีสิทธิ์ที่จะเลือก คุณอาจจะไม่ได้เลือก คนนี้เป็นคนหลัก คุณอาจจะ คุย 2-3 คนนู่นนั่นนี่เหมือนวงประชุมเลยเนาะ <laughs> คุณอยากจะทำแบบนั้นก็ได้ แต่สุดท้ายแล้วผลลัพธ์ที่คุณได้คุณจะเลือกได้แค่คนเดียว ในอีกกรณีหนึ่ง คนมีคู่เนาะ มันเหมือนกับว่า คุณอาจจะต้อง ใช้ความเป็นธรรมชาติของคุณนะ ถ้ามันมีการง้องอนหรือมันมีปัญหาอะไรกันมาก่อนหน้านี้เนาะ อยากให้คุณใจเย็น และเป็นธรรมชาติของคุณนะให้ดีที่สุด ดูว่าความใจเย็นของคุณนะมันมาในช่วง ปลายเดือนซึ่งอันเนี้ยอยากให้ทำตั้งแต่ในช่วงต้นเดือนด้วยซ้ำเพราะมันเหมือนกับว่า passion คุณลดลง แต่เราอยากดูพฤติกรรมเขาด้วยอะว่าเอ๊ะเขาเป็นยังไงเขาอะไรยังไงเนาะ แล้วยิ่งความสัมพันธ์ถ้าบางความสัมพันธ์ที่มันไม่ปกติ คุณจะยอมใจเย็นกับคนที่เขาทำลายคุณหรือเปล่า ถ้าทำลายสภาพจิตใจอันนี้อาจจะต้องมาพิจารณากันใหม่เนาะแต่ว่าถ้าทำลายร่างกายด้วยมันก็ไม่ควรแล้วไหม แต่ที่โดเห็นนะยังไม่มีนะ ยังไม่มีไหม อ๋อมี ต้นเดือน ระวังเรื่องอารมณ์เขานิดนึง คนที่คุณดิวอยู่ทั้งคนโสดและคนมีคู่เลยนะ อาจจะต้องระวังอารมณ์เขาช่วงต้นเดือนนิดนึง ถ้าเหมือนกับว่า พูดกันแล้วไม่ลงตัวอย่าทะเลาะกันในเวลาที่มันขับรถ หรืออะไรรุนแรง หรือในอีกกรณีหนึ่งนะแปลดีหน่อยคือ มันอาจมีการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ที่มีแนวโน้มว่าจะดีขึ้น ก็ต้องบอกแบบนี้เลยนะครับ มันเหมือนกับว่าถ้าคุณเลือกถูกถ้าคุณปรับกันได้ ปรับกันตั้งแต่ต้นเลยนะ ต้นเดือนเอาใหม่ไม่รื้อฟื้น จบคือจบ ปัญหาเคลียร์กันแบบ ให้มัน สบายใจเนาะทั้งสองฝ่าย เราเริ่มต้น ไปอย่างเงี้ยตลอดทั้งเดือนคิดว่าเดือนถัดไปหรือใน 2-3 เดือนถัดไปข้างหน้าแนวโน้มมันก็จะดีขึ้นของมันเองนะครับขอบคุณนะครับชาววันจันทร์นะครับขอให้เจอความรักที่ดีนะครับมีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงครับเราไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ